แล้วมานั่งน้อยอกน้อยใจชีวิตหรือสงสารตัวเอง พี่น้องคะคนที่สงสารตัวเองคือคนที่น่าสงสารที่สุด พระเจ้าไม่ปรารถนาอยากจะให้เราเป็นคนที่มานั่งสงสารตัวเอง เพราะว่าพระเจ้าเห็นคุณค่าเรา คนในโลกนี้เขาบอกว่าเขามีสโลแกนอยู่คำหนึ่งบอกว่า ค่าของคนอยู่ที่อะไรคะ อยู่ที่ผลของงาน แต่เมื่อเรามาเชื่อพระเจ้าเนี่ย คอนเซ็ปต์หรือสโลแกนของพระเจ้าบอกว่า ค่าของคนอยู่ที่ไหนคะพี่น้อง ค่าของคนอยู่ที่พระเจ้าที่เห็นคุณค่าเขาต่างหาก เห็นไหมคะ ไม่ว่าเราจะเป็นใครก็แล้วแต่ชนเผ่าใดนะเกิดประเทศไหน ลูกเต้าเหล่าใครพระเจ้ารักหมด พระเจ้าเห็นคุณค่าเขา และพระเจ้าปรารถนาอยากจะช่วยให้เรามีอย่างเพียงพอเห็นไหมคะ นี่คือพระสัญญาของพระเจ้าหนึ่งในกว่า เจ็ดพัน ข้อที่พระเจ้าสัญญากับเราในคู่มือแห่งชีวิตหรือพระคัมภีร์เล่มนี้ นี่เป็นเพียงหนึ่งใน เจ็ดพัน กว่าข้อที่พระเจ้าสัญญากับเรา พี่น้องคะ สัญญาของมนุษย์เชื่อได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่พระสัญญาของพระเจ้าเชื่อได้ไหมไหมคะ จงมั่นใจว่าพระเจ้าจะช่วยเรา พระเจ้าปรารถนานะในพระธรรมกิจการบทที่ ยี่สิบ ข้อ สามสิบห้า นะข้าพเจ้าได้วางแบบอย่างไว้ให้ท่านทุกอย่างแล้ว ให้เห็นว่าโดยทำงานเช่นนี้ควรจะช่วยคนที่มีกำลังน้อย ระลึกถึงพระวาทะของพระเยซูเจ้า ซึ่งพระองค์ตรัสว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับเห็นไหมคะ หรือในพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบห้า ข้อ สี่สิบ แล้วพระมหากษัตริย์จะตรัสกับเขาว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ซึ่งท่านได้กระทำแก่คนใดคนหนึ่งในพวกพี่น้องของเรานี้ ถึงแม้ว่าจะต่ำต่ำต้อยเพียงไรก็เหมือนได้กระทำแก่เราด้วยเห็นไหมคะ พี่น้องช่วยขับรถไปส่งคนข้างๆที่บ้านเท่ากับพี่น้องทำให้พระเจ้า พี่น้องหาน้ำหนึ่งแก้วมาให้ผู้เทศนาเท่ากับพี่น้องทำเพื่อพระเจ้า พี่น้องมีอะไรอีกคะ ครั้งล่าสุดเราทำเพื่อคนข้างๆเรานานแค่ไหนแล้ว นานแค่ไหนแล้วที่เราเลี้ยงข้าวคน นานแค่ไหนแล้วที่เราซื้อขนมไปฝากเพื่อนเรา นานแค่ไหนแล้วที่เราให้ของขวัญคนเห็นไหมคะ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาอยากจะเห็นในชุมชนของพระองค์ เพราะว่าในพระธรรมสุภาษิตบทที่ สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบห้า บอกว่า บุคคลที่ใจกว้างขวางเขาย่อมได้รับความมั่งคั่ง บุคคลที่รดน้ำเขาเองจะรับการรดน้ำ พี่น้องเริ่มเห็นหรือยังคะ เห็นเคล็ดไม่ลับสำหรับการร่ำรวยในพระเจ้าหรือยัง สองข้อเท่านั้นเองเห็นไหมคะ ข้อแรกคืออะไรนะคะ การอะไรนะคะ การถวาย ข้อที่สองก็คือการให้ด้วยใจยินดี พระเยซูเป็นแบบอย่างแห่งการให้ที่แท้จริง พระองค์ทรงให้เราแม้กระทั่งชีวิตของพระองค์เอง มิน่าล่ะพระบิดาจึงได้ให้เกียรติพระเยซูมากจริงๆนะในพระธรรมวิวรณ์บทที่ห้าข้อสิบสองขอบคุณค่ะ พระเมสสโปดกผู้ทรงถูกปรงพระชนแล้วนั้นเป็นผู้ที่สมควรได้รับฤทธิเดชทรัพย์สมบัติปัญญาอานุภาพเกียรติพระสิริและคำสดุดีเห็นไหมคะนี่คือพระบิดาที่เห็นคุณค่าพระเยซูคริสต์ที่พระองค์เชื่อฟังจนถึงความมรณาให้แม้กระทั่งชีวิตของพระองค์แก่เรา พี่น้องพระเยซูไม่ได้มาตายเพื่อคริสเตียน แต่พระเยซูตายเพื่อท่านด้วย พระเยซูตายไม่ใช่เพื่อคนข้างๆแต่พระเยซูตายเพื่อท่านด้วย แม้ท่านยังไม่รู้จักพระองค์ก็ตามเห็นไหมคะ ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่แปดข้อที่เก้าเพราะท่านทั้งหลายรู้จักพระคุณของพระเยซูคริสต์เจ้าของเราแล้วว่าแม้พระองค์มั่งคั่งพระองค์ก็ยังทรงยอมเป็นคนยากจนเพราะเห็นแก่ท่านทั้งหลายเพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนมั่งมีเนื่องจากความยากจนของพระองค์เห็นไหมคะ พี่น้องคะข้าพเจ้าประทับใจพระเยซูข้าพเจ้าถ้าเกิดคนรู้จักกันมานานจะรู้ว่า ข้าพเจ้าเป็นตัวเอคนหนึ่งเหมือนอาจารย์เปาโลพูดไว้ข้าพเจ้าเป็นคนไม่ดีมาก่อนข้าพเจ้าทำบาปมากมายในอดีตข้าพเจ้าเคยโกหกข้าพเจ้าเคยทำร้ายจิตใจเพื่อนข้าพเจ้าเคยตวาดพ่อแม่ ข้าพเจ้าเคย ทำเอาแต่ใจตัวเอง แม้ข้าพเจ้าไม่เคยฆ่าคนตาย แม้ข้าพเจ้าไม่เคยทำร้ายร่างกายคน เห็นไหมคะข้าพเจ้าก็เป็นคนบาปข้าพเจ้าก็เป็นถือว่าข้าพเจ้าไม่ดี แม้ว่าเราจะโกหกหนึ่งครั้งหรือเราจะฆ่าคนตายสักร้อยคน เรียกว่าบาปเท่ากัน ไม่ว่าเราจะบาปแค่ไหน พระเยซูพระองค์มาตายเพื่อ ไถ่เรา พี่น้องคะอยากหนุนน้ำใจพี่น้องจริงๆว่า ข้าพเจ้าเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยเชื่อพระเจ้ามาก่อน และเป็นคนที่เหยียบพระเจ้าติดดินเลยข้าพเจ้าพูดได้เต็มปาก ข้าพเจ้าลบหลู่ดูถูกพระเจ้ามาก่อน เพราะว่าข้าพเจ้าถือว่าข้าพเจ้าเรียนกฎหมายมา ทุกสิ่งทุกอย่างต้องพิสูจน์ ต้องสอบสวนสืบสวนวิชานี้ได้ เอ ด้วย นะ แต่พอมารู้เรื่องพระเจ้าเนี่ยมีความรู้สึกว่าเหมือนเหมือนนิยายปรัมปราเหมือนสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ด ไม่ได้สนใจ แต่แปลกใจอยู่อย่างว่าเออถ้าพระเยซูไม่มีจริงทำไมเขาฉลองวันคริสต์มาสกันทุกปีเลยนี่ใกล้จะถึงแล้ว คงไม่มีใครจัดวันเกิด ให้คนที่ตายไปแล้ว ก็เลยรู้สึกน่าสนใจมากผู้ชายคนนี้มีคนมาบอกข้าพเจ้าว่าพี่อ้อยรู้ไหมพระเยซูมาตายเพื่อพี่อ้อย เพื่อมาลบล้างไอ้ความบาปทั้งหมดที่มีในอดีตของเรา ข้าพเจ้ากลับบ้านไปนั่งคิด จะมีสักกี่คนที่ยอมตายเพื่อเรา อย่างมากก็คงเป็นพ่อเป็นแม่เรา หรือพี่น้องเรา แต่สิ่งหนึ่งที่แตะใจข้าพเจ้าคือ เพื่อนข้าพเจ้าคนที่เขามาบอกเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ เขาบอกว่าวันไหนที่พระไหนเนี่ยช่วยพี่อ้อยไม่ได้แล้วเนี่ยลองอธิษฐานกับพระเยซูดู ด้วยความจริงใจ ไม่ต้องใช้ราชาศัพท์อะไรก็ได้ด้วยความจริงใจพูดธรรมดาธรรมดา ข้าพเจ้าก็ ก็ไม่ได้ไม่ได้แตะใจอะไรกับคำพูดนั้น แต่ในที่สุดวันนั้นก็มาถึง วันที่ข้าพเจ้ายอมจำนนกับพระเจ้า เพราะข้าพเจ้ามีหนี้สินรุงรังเลยตอนนั้นภาระหนี้สินมากมาย พี่น้องรู้ไหมคะว่า วันนั้นถึง deadline ที่จะต้องทำอะไรบางอย่างกับเงินจำนวนมากในสมัยนั้น เป็นวันแรกที่ข้าพเจ้าคุกเข่าลงบนเตียง ความหยิ่งยโสออกไปหมดจากชีวิต แล้วข้าพเจ้าอธิษฐานว่า ถ้าพระเยซูมีจริง อธิษฐานด้วยความหยิ่งผยอง ถ้าพระเยซูมีจริง วันนี้ภายในสี่โมงเย็นเนี่ยขอให้ได้เงินจำนวนนี้มา แล้วจะเปิดใจไม่ได้บอกแล้วจะเชื่อนะคะแล้วจะเปิดใจ อธิษฐานทิ้งไว้แค่นี้ พี่น้องคะเกิดอะไรขึ้น สามโมงเกือบครึ่งตอนนั้นแบงค์ปิดสามโมงครึ่ง เดินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ก็ลองกดดู ไม่คิดว่าจะมีแต่กดฟรีไม่เสียตังค์ก็เลยลองดู ที่ไหนได้อะเจอเงินจำนวนที่อธิษฐานไว้อยู่ในนั้นพอดี ตกใจมากรีบกดออกมาเพราะกลัวเป็น ภาพลวงตา รีบกดออกมาปรากฏว่าได้เงินเป็นๆตัวจริงเสียงจริงออกมาพี่น้อง ตกใจมากเลย นะหันไปบอกเอ่อโทรศัพท์ไปบอกเพื่อนคนนั้นบอกว่าเออเนี่ยเล่าให้ให้ให้เขาฟังที่เขาเป็นคริสเตียนเขาบอกเห็นไหมพระเจ้ารักพี่อ้อยนะเนี่ยพระเจ้าตอบคำอธิษฐานพี่อ้อยไหมพี่อ้อยยังไม่เชื่อเลย พี่น้องคะพระเจ้าจะให้ประสบการณ์แบบนี้กับพี่น้องถ้าพี่น้องอธิษฐานด้วยความจริงใจ พี่น้องเปิดใจแล้วลองฝากภาระปัญหาเหมือนที่คุณทิพย์ได้มาแบ่งปันให้เราฟังสิคะ ภาระปัญหาอะไรก็แล้วแต่ ลองอธิษฐานกับพระเยซูดูด้วยความจริงใจ แล้วพี่น้องจะได้รับคำตอบ ครั้งนั้นไม่ใช่ครั้งแรกที่ทำให้ข้าพเจ้ามาเชื่อพระเจ้า ยังไม่เชื่อค่ะ ครั้งที่สอง ครั้งนี้เป็นครั้งที่ ข้าพเจ้ายอมรับว่าข้าพเจ้า เปิดใจมากก็คือพระเจ้ารักษาโรค นะตาข้าพเจ้าเกือบบอดข้างนี้นะไม่มีหมอบอกว่ารักษาไม่ได้ได้แต่ ใช้ยาให้มัน ทรงอยู่ไม่ให้มันแสบ ในที่สุด ที่โบสถ์อธิษฐานเผื่อ ข้าพเจ้าได้รับการเยียวยารักษาเหมือนที่โย ได้รับการอธิษฐานเผื่อเช่นเดียวกัน ตาข้าพเจ้าที่บอกหมอบอกว่าจะบอดเนี่ย ไม่มีริ้วรอยของบาดแผลอีกเลยอย่างอัศจรรย์ภายในครึ่งชั่วโมง วันนั้นข้าพเจ้าบอกกับเพื่อนว่าข้าพเจ้าจะไปโบสถ์ ข้าพเจ้าจะไปรู้จักทำความรู้จักกับพระเยซูในฐานะที่เรียนกฎหมายมาขออนุญาตสามเดือน จะไปโบสถ์มีอะไรให้ที่จะต้องพิสูจน์จะจะพิสูจน์ด้วยการเปิดใจ ในที่สุด ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้สิบเก้าปีแล้ว มีคนมาบอกข้าพเจ้าว่าให้เลือกเลิกเชื่อพระเยซู ข้าพเจ้าขอยอมตาย ข้าพเจ้า ยอมเป็น เรียกว่าอะไรดีอะ ยอมให้พระเจ้าเข้ามานั่งในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้ายอมให้พระเจ้า ครอบครองชีวิตของข้าพเจ้า สิบเก้า ปีที่ผ่านมา พี่น้องคะ ข้าพเจ้าผันชีวิตจากการเป็นนักดนตรีมาทำธุรกิจส่งออก ข้าพเจ้าเคยอธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระเจ้า ในฐานะที่เล่นดนตรีเพลงร้องเพลงฝรั่งร้องเพลงสากลมาตลอดชีวิตเนี่ย อยากไปเมืองนอกมากเลย <laughs> สักครั้งหนึ่ง อยากไปเมืองนอก อยากไปเห็นเมืองนอกดูชอบดูหนังฝรั่ง ไปดูขอครั้งเดียวพอในชีวิต อธิษฐานทิ้งไว้ น้องรู้ไหมคะเกิดอะไรขึ้น ข้าพเจ้าถวาย ข้าพเจ้าถวาย ข้าพเจ้าคืนสิบลดให้พระเจ้าทุกเดือน พระเจ้าอวยพรให้ข้าพเจ้าได้เดินทางมากกว่า สามสิบ ครั้ง ยี่สิบ กว่าประเทศ ทั้งๆที่ข้าพเจ้าขอแค่ประเทศเดียว เห็นไหมคะ ข้าพเจ้ารู้ว่าข้าพเจ้าไม่มีปัญญาไปได้ตัวเอง อีกเรื่องหนึ่งที่ประทับใจพระเจ้าก็คือ ข้าพเจ้าไม่เคย ไม่เคยมีเงินมากมาย นักดนตรีเนี่ย